สำหรับวันนี้ครับก็จะมา ใส่ ตะข่ายนะครับหรือว่าใส่แน่งนะครับ ใส่ตะข่ายตา16เซนและก็ตา14เซนนะครับก็ใส่มุ้งนะครับ เพื่อจะดักกุ้งนะครับ ก็มี นี่อีกอย่างหนึ่งครับดักกุ้งนะครับ ครับตอนนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าที่ผมจะใส่ก็คือหมายตรงนี้นะครับ ว่าจะได้กี่แต้มนะครับสำหรับตะข่ายนะครับ สำหรับกุ้งจะได้ขนาดไหนนะครับ วันพรุ่งตอนเช้าครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ ครับสำหรับเหยื่อก็คือที่ผมทำนะครับ ก็คือ ปลาห้านะครับหรือว่าปลาล่านะครับ ปลาล่ากับแกบ ครับเอามาใส่กันนะครับ
ลงไปละ แดงม้วนมอมหนุ่งเตียวแดงกำนะ <laughs> เรือกับแดงเชียกับแดงเตียวกับแดงนะ
ใส่
ใส่กุ้ง
กุ้งวันนี้ลูก
มันลอยอยู่เนาะ
น้องจา
โหว่าบาหัน เออ น้ำขึ้นขนาดเลย พอแกหล่อป๋าเนี่ย ห้ามเนี่ย ลง
ปลามันต้องกินปลาหน้านี่นะ เพราะว่าปลามันห้าวแล้ว ปลามันกินเยอะแล้ว
นี่ใส่ดัง อย่าน้อย ใส่ตีลงลง <laughs> โอ้โหโหไหลมาเพ่ เพ่เพ่เพ่ โอ้โห เหรอ โอ้ หลายตัวว่าเนาะ
นี่ให้ตัวน้อง
ตัวโตน้องบ่ได้
นี่เจ้า
ได้ก็
ตัวน้อง
โด ตัวน้องกัน ป้าตัวบัดจีนน้อยๆนะตัวน้องนี่ ปลาโด
ครับสำหรับที่จะใส่ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ที่จะใส่กันนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอภาวนานะครับ อย่าให้ตะกอกนะครับ ไหลเข้ามาอย่างครั้งแล้วนะครับ ถ้าไหลเข้ามาครั้งนี้ก็คือสละ แน่งไปเลยนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าวันพรุ่งตอนเจ้านะครับ หมายนี้นะครับ จะได้ปลานิลกี่แต้มนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ได้ใส่แน่งนะว่าใส่ตะข่ายนะครับเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ตรงนี้กับก็ใส่อยู่ทั้งหมดก็คือ2เคียนะครับ เคียหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับที่กระติกขาวๆนี่ครับ เคียที่2กับแคมติดฟังเลยนะครับเคียที่2ครับ ติดฟังเลยนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ครับวันพรุ่งตอนเช้านะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะได้กี่แต้ม ถ้าหากว่าตะกอกเข้ามานะครับ ถ้าเป็นตะกอกเข้ามาเป็นระบบนี้นะครับ แน่งก็คงจะต้องสละนะครับ ก็ มีอย่างเดียวก็คือรุ่นนะครับ รุ่นว่าวันพรุ่งตอนเช้านะครับ รุ่นเมื่อตะกอกไหลเข้ามานะครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็คือตอนเจ้านะครับ ทีนี้เราก็จะมา ครับ วันนี้จะพา FC นะครับ มายาม อวนหรือว่ายามแน่งนะครับ หรือว่ายามตะไคร่นะครับ แล้วก็ยามไซกุ้งนะครับ ซึ่งไซกุ้งนะครับ ผมได้ใส่ไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้แต่ผมจะ ต้องไปที่ ไปอวนนะครับ ไปหรือว่าไปหาดางหาแน่งนะครับ ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ที่ผมจะไปครับบริเวณตรงนี้ แต่ตรงนี้ครับ เรือนะครับ ไปยากนะครับจำเป็นต้องลากขึ้นข้างบนนี่ครับเรือนะครับ ต้องลากขึ้นนะครับ ต้องลากจากเนี่ยครับขึ้นมานะครับ หลังจากเพราะว่ามันไปไม่ได้ครับเราต้องลากขึ้นมาครับ ลากขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ครับตะกอกนะครับที่ว่านะครับ สำหรับตะกอก ก็ใกล้จะเข้ามาหาแน่งแล้วนะครับ ครับดูสภาพมันต้องลากขึ้นมาจะอี้ครับ ตอนนี้เป็นเรือบกแล้วนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ได้มาถึงบริเวณยังตะข่ายแล้วนะครับ ตะข่ายก็อยู่ข้างหน้านี่นะครับ ครับตะข่าย อยู่นี่นะครับ ดูนะครับ ตะกอกหรือว่าวัชพืชนะครับ เขากำลังเข้ามานะครับ ก็ถือว่าโชคดีที่สุดๆเลยนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับที่ บ่ได้ เข้ามาหาแน่งหรือว่าหาตะข่ายนะครับ ก็ถือว่า โชคดีแบบสุดๆเลยนะครับ ทีนี้กลับมาลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะได้กี่แต้มนะครับสำหรับ ใส่แน่ง หรือว่าใส่ตะข่ายหมายอ่างหัวนั่นสำหรับเจ้านี่นะครับ เจ้านี่นะครับได้หนึ่งตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ก็อยู่ประมาณสักกิโลนะครับตา16เซนนะครับ ได้หนึ่งแต้มนะครับ สำหรับเคียนี่นะครับได้หนึ่งแต้มนะครับเคียที่ใส่ยาวๆนี่ครับ โอ้โหป่าอย่างครับตรงนั้นครับดำชนแน่งนะครับ คือว่าแน่งพลิกหมดเลยนะครับในตัวใหญ่ของครับในตัวใหญ่นะครับ ตรงนี้ไม้นี่นะครับ ได้แต้มเดียวนะครับสำหรับปลานิลนะครับนี่ครับ ได้แต้มเดียวนะครับ หลังจากเคียที่สองนะครับที่ผ่านมาครับบ่ได้นะครับ ทีนี้ก็ไปรุ่นด้วยกันนะครับไปรุ่นใส่กุ้งนะครับด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ขนาดไหนครับสำหรับใส่กุ้งนะครับ มารุ่นด้วยกันนะครับ ว่า กุ้งหรือว่าปลาซิวจะได้ขนาดไหนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ กุ้งนะครับ หลังแรกครับหลังแรก โอ้โหได้นะครับโอ้โหได้นักนะครับทางไหนนะครับ ได้นะครับได้อยู่นะครับ โอเคหมันๆนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับ หลังนี้ได้ปลาบูนะครับหนึ่งตัวนะครับ มาเข้านี่นะครับ ครับสรุปแล้วนะครับก็คือ ใส่กุ้งนะครับ บ่ได้เลยนะครับ บ่เห็นแม้แต่ตัวเดียวเลยครับ กุ้งบ่มีเลยจะได้กับบ่ฮู้นะครับ น่าจะกุ้งบ่มีนะครับ บ่ได้นะครับ หรือว่าอาหารผมบ่ดีกับบ่ฮู้นะครับ ถ้าจะเป็นอาหารเป็นที่อาหารนะครับถ้าเป็นสูตรอาหารนะครับ ที่บ่ดีนะครับบ่เข้านะครับ แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเข้าเป็นปลา ตัวน้อยๆนะครับ เข้านะครับสำหรับที่ว่าเป็นมุ้งนะครับ มุ้งเข้าแต่ว่าเป็น ไซส์นะครับ ไซส์ตัวนี้นะครับ บ่เข้าแม้แต่ตัวเดียวเลยครับบ่เห็นเลยนะครับบ่เห็นกุ้งเลยนะครับ บ่มีเลยครับ หรือว่าเป็นที่อาหารนะครับ บ่ฮู้สูตรไหนนะครับไผมีสูตรพ้องนะครับสำหรับอาหารนะครับ อาหารที่ดักกุ้งนะครับ ครับก็บอกกันมาได้นะครับ บอกผมได้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่มีสูตรดีๆนะครับ เพราะว่าผมก็บ่เคยใส่นะครับ นี่ครั้งแรกนะครับ ในการใส่ของ ที่ดักกุ้งนะครับ อันนี้เขาเอามาขายให้นะครับ เอามาขายให้อันละ10 บาทนะครับ ผมก็เลยซื้อเอานะครับ ซื้อมาลองนะครับ เขามาขายก็เลยลองมาเอามาใส่ดูนะครับ เขามาขายให้10 บาทนะครับอันละ10 บาทก็เลยมาลองดูนะครับ ว่า จะได้กุ้งหรือบ่ได้นะครับ เป็นว่าบ่ได้นะครับ สงสัยเป็นที่อาหารนะครับ อาหารบ่ดีหรือว่าอาจจะได้หุ้นนะครับ ครับได้ปลาบูมาแต้มเดียวนะครับ สำหรับ ที่ใส่มุ้งนะครับ เป็นมุ้งได้ปลาบูมาแต้มเดียวปลาตัวนี้นะครับก็คงจะปล่อยนะครับ เพราะว่ามาเข้าตัวปลาพอใหญ่ครับ ประมาณนี้ครับปลาพอใหญ่ครับคงจะได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติของเขานะครับ ไปเลย ครับ มันตัวปลาพอใหญ่แล้วครับ ก็เลยบ่เอานะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ สำหรับผลงานวันนี้นะครับ ก็ได้อยู่ก็คือปลานิลนะครับ แต้มเดียวนะครับ แต้มเดียวใหญ่ๆนะครับ ครับแต้มเดียวใหญ่ๆ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็คงจะอยู่ประมาณสักกิโลปลายๆนะครับ กิโลกว่าๆกิโล2กิโล3นะครับ แน่งตา16เซนนะครับ ที่ได้นะครับ ครับ สำหรับไซกุ้งนะครับบ่เข้าแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับบอลห้วยปลาไหลนะครับ ขอบคุณครับ ครับสำหรับปลานิลนะครับ ที่ได้มีเจ้านะครับ ติดแน่งนะครับ หรือว่าติดตะไคร่
โอ้โล 7ค่ะ
กิโล8 ขีด
โล8 ขีด
กิโล
7 ขีดไป
กิโล7ขีด
อ๋อไป
โอ้ถือว่าใหญ่ ถือว่ากิโลเก็ดเนาะ
โล7อ่ะ
สุดยอดใหญ่ มานี่นะครับ ถือว่าโอเคถือว่าหมันอยู่
มัน